ครับก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็น อ่ารถ BMW นะครับทรงโบราณนะครับผมคันนี้เป็นสีขาวสว่างนะครับ สวยมากครับ นี่นะครับเป็นอ่า BMW เป็นอ่าลิขสิทธิ์แท้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สีขาวสวยมากครับ เป็นทรงโบราณนะครับ นี่นะ สุดยอดครับ ประตูเปิดได้สองฝั่งนะครับผม นี่นะครับ รอบคันนะครับ สวยไม่เหมือนใครครับผมพวงมาลัยก็ไม่แข็งนะครับอ่อนๆนะครับผม ปิดเปิดไฟได้นะครับ ปรับ low high ได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แตะคันเร่งตรงนี้นะออกตัว smooth ด้วยนะครับ ตัวนี้สองมอเตอร์นะแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ ปิดเปิดไฟนะครับผมนี่ปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งนี้ครับเป็นเครื่องเล่น ยู เอส บี นะครับผม นี่นะครับ ปรับโหมดเพลงทั่วไปแล้วก็อ่า ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม อ่า แล้วก็ข้างๆอ่า เอ็ม พี สาม นะครับว่าจะเป็น อ่ารูชาร์จนะครับ แล้วก็มีแถมให้นะครับ นี่นะ แล้วก็สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็รีโมทเป็นรีโมทจอยเพย์นะครับ เป็นรีโมทบลูทูธนะ ก็กดบังคับได้เลยนะครับ นะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับความเร็วนะครับ เบรกนะครับผม แล้วก็ระบบจูนนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับสุดยอดนะครับวันนี้ ราคาเบาๆคันนี้ถ้าลูกค้าได้สนใจติดต่อสอบถามก็ได้ที่เบอร์ศูนย์แปดห้านะครับ ศูนย์สี่สองสี่เก้าสามศูนย์นะครับผมย้ำนะครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่สองสี่เก้าสามศูนย์นะครับ ของเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม และยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบตราคาเป็นกันเองนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับผม หรือเข้าไปชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอยมาร์เก็ตออนไลน์ ดอท คอม ได้นะครับ ก็มีสินค้าให้คุณลูกค้าเลือกกันมากมายเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ